ครับพี่น้องผม ตามที่เฮาเว้าไว้กันทุกวันที่ 15 วันที่ 30 วันที่ 31 เนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อแลง เฮาสิมาขออนุญาตพระต้นไม้ใหญ่ สุดลูกหูลูกตา ไม้นี่ พี่น้องก็ฮู้ว่ามันเป็นแนวใดจั่งใด พี่น้องตามบ่าวมีมาก็คงจะเคยสัมผัสแล้วเนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นแนวใดพี่น้องผม ว่ามันเป็นแนวใดพี่น้องผม เอาเบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง มา บ่พูดพร่ำทำเพลง ขออนุญาตบาดคำด้วยสาธุเด้อ เว้าไปขนคิงลุกไปพี่น้อง เอาหม่องใดดีพี่น้องผม เอาหม่องใดดีพี่น้องผม เอาหม่องนี้เนาะ มาขอทาแป้ง มาขอทาแป้งพี่น้องผม มาขอทาแป้งเอา คือมีแต่ยางบาดนี่ ห่วย มันแม่นบ่พี่น้อง มันแม่นอยู่บ่นี่ เอา จังใดก็ได้มาแล้ว ขออนุญาตบาดคำเด้อครับเด้อ จังใดก็อย่าว่าลูกว่าหลานเด้อ เอา ไป ทาแป้งพี่น้องผม ขออนุญาตบาดคำครับ เอา สาธุ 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 โชคหมานหำโป่งเด้อ ไผก็ได้ เหนียวมือแท้ละพี่น้อง เห็นอีหยังบ่พี่น้อง เหนียวมือครับ เอาเบิ่งเอาเด้อ อันใดก็ได้ บ่าวมีบ่ฮู้ครับ เฮามาทาแป้งเพิ่มความสดชื่นให้นางไม้ ให้รุกขเทวดา ให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้เทพยดาฟ้าดินพี่น้อง บ่ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่นเด้อครับเด้อ ผู้ใดเหลียวเห็นอีหยังก็บอกบ่าวมีมาแน่ครับผม อยู่ใต้ต้นไฮใหญ่พระโพธิ์ใหญ่พี่น้อง ไผเห็นเลขอีหยังก็บอก ห่วย บ่ได้ว่าเลข อันนี้บ่เกี่ยวกับการใบ้หวยรวยเบอร์ หือชักชวนให้คนมาหลงงมงายกับการพนัน สิ่งที่บ่ดี เอา บ่าวมีเว้าส่ำนี่ล่ะ บ่ได้บอกให้คนมาหลงงมงายกับสิ่งที่บ่ดี เพราะฉะนั้นแล้ว การที่บ่าวมีมาทาแป้งทาใดนี่ ก็เพื่อความศรัทธา และก็น้อมลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ น้อมลึกถึงบุญคุณของรุกขเทวดานางไม้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นนะครับนะ อย่าเข้าใจบ่าวมีผิด ว้าว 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 เอา ส่ำนี้พี่น้อง ส่ำนี้มันก็ร้อนพอแล้ว บ่าวมีย้าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม ว้าว ไปก่อน